พี่หนูพี่เนยให้สวงให้เศร้าเด้อเด้อเอวิกี้เด้อ Happy Birthday เด้อติดธุรกิจ เพราะว่ายังทำเสริมสวยให้สาวๆยังบ่แล้วพี่เอ้ย ขอพักไปกินข้าวก่อนนี่ในแม่นั่นโอ้ย
สวัสดีค่ะ
ในแม่นะคะ อืม เพราะว่าพี่ก้อยเขา complain มีแต่โชว์ในเฟซเมื่อไหร่จะมาทำกับข้าวให้พี่กิน
อืม อือหือ
อ่ามาดูหน้าตานะคะ
ใช่ค่ะ
ยำวุ้นเส้นนางงาม แล้วก็หมูสะดุ้ง ส้มตำสามรส อันนี้ลาบปลาของครูวินะคะ
อีสาน
แล้วก็แกงไตปลา
แล้วก็ผัดปูของคุณ
อืมแล้วก็ลาบปลาพี่พี่ดา นี่ครูวิคนสวย
ลาบหมูลาบหมู
ตัวเล็กเล็ก
นี่ แม่แอบมองด้วย มีสาวแอบมองด้วยแอะน่ะ
มีสาวมอง
เราเบิ้งเบิ้งพี่เด้
อือหือ
เบิ้งไหมพี่นั่นน่ะแล้วจะให้หนูกลับบ้านได้ยังไงนั่นน่ะ
อืม
พาไปด้วย
แม่หนูจะกลับบ้านเด้อพรุ่งนี้เด้อ
จะพาแม่ไปนู่นกับแม่ด้วยนะใช่
หนูจะกลับบ้านแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ย
พาแม่ไป
ดูดิหนูจะกลับบ้านแล้วนะแม่
โอ
น่ะ เห็น้ไหมล่ะ
เอ้า
ตัวใครตัวมันแล้วกัน
ทำไมล่ะ ต้องไปทำงาน เมื่อกี้บอก
อืม
ให้ไป
อืมไปทำงานก็ไปเถอะ
อ๋อโอเค
ทำงานให้ให้ไป
อืม
ไปทำงาน เดี๋ยวกลับมาใหม่นะแม่นะ
ไปทำงานให้ไป
จ่านี่งอนนั่นน่ะ เสียงนั่นน่ะงอนนั่นน่ะ
อืม
พี่กอยได้บุญเยอะนะ
ใช่
<coughs> อืม
เลี้ยงแม่
ใช่
ใช่
มีโอกาสด้วย
ใช่
พี่ไม่มีโอกาส
พี่ดูเก้าสิบหก
อืม
อืม
ไปแย่แม่ก่อนดิ
เพราะว่า แม่พี่ไม่ยอมมาอยู่ด้วย
อืม
ชวนแกมาอยู่ด้วยแกไม่อยากมา
เดี๋ยวมาใหม
เขาไม่มาหรอ่กเขามาไม่ได้
ก็มาหาแม่บ่อยๆนั่นแหละนะ จ้ะกินเยอะๆกินแล้วจะได้กินยาแม่
พอพี่บอกว่าพี่ได้เขียวแล้วก็ยังไงนะ แล้วแกจะเสียแล้วใช่ไหม
ได้กินยา
ถ้าจะเสียแล้วพี่จะเอาพ่อมาอยู่
แม่อยากอุ่นให้มันอุ่นไหม
ได้เอามาด้วยตลอดไปจริงๆด้วยเอากระดูกมาอยู่ด้วยตลอดไป
หรือว่าเย็นๆอย่างนี้โอเคใช่ไหม แม่ก็เอียง
พูดแล้วเศร้าเศร้า
มาดูลูกเนาะ
อ้าวพ่อเสียเมื่อไหร่
เสียวันที่พี่ได้ใบเขียว
พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบ
ใช่คือเนี่ยคนเกิดดวงวัน
พี่เจี๊ยบเดี๋ยวหนูทานข้าวเสร็จดูรายการเด้อเดี๋ยวจะเอาจะเอาเข็มขัดไหมพี่อย่าเพิ่งนอนนะจ๊ะ
เป็นหก ยี่สิบสอง ถึงวัน
อืม
ถ้าได้ก็
พอดีเมื่อวานนี้ sorry
สองห้าก็เสียเสียใจสองห้ามันเป็นวันแรงมากวันที่แรงมาก
มันมันดึก เดี๋ยวจะเอาเข็มขัด ให้พี่ดู
เห็นไหมเวลาทำไมพี่ก็
โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้ขอบคุณน้องๆขอบคุณ
คุณนะคะ
เอ่อคุณหม่อมนะคะ
เออ
คุณหม่อมสวย
ขอบคุณเจ้าภาพขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ
สาธุสาธุ
เดี๋ยววันนี้จบจากการทานข้าวแล้วเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะคะ เอ่อขอบคุณนางแบบนะคะ อาจารย์ครูวินะคะ มาเป็นนางแบบเราจะมีโชว์ชุดสวยๆแล้วก็น้องในแม่ด้วยนะคะอีกสักครู่ค่ะ ขอเวลาทานข้าวก่อนนะ
อืมทานข้าวแล้วก็พุงกระป๋องสิคะอย่างเงี้ย
บวกไปเลยหนึ่งชั่วโมง ไม่เป็นไร บ๊ายบายค่ะ